สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมารีวิวเปลี่ยนแบตของ iPhone นะคะ เครื่องนี้เป็น iPhone แปด Plus นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ iPhone แปด Plus เนี่ยมันบวมนะคะ บวมมากๆจนมันป่องออกมาเลยนะคะ ตามปกติเนี่ยแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อ่า อันนี้มันโป่งออกมานะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมเนี่ย มันก็จะทำให้จอเนี่ยอ้านะคะ จอตัวนี้นะคะ อ้าออกมาเลยนะคะ นี่นะคะ พอแบตมันบวมเนี่ย มันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่น แบตหมดเร็วนะคะ หรือว่าเล่นๆอยู่แล้วมันดับนะคะ นะคะ หรือว่าแบตบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่จอกลับไปได้นะคะ อันนี้ได้ทำการแกะแบตตัวเก่าออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ใส่แบตตัวใหม่เข้าไปนะคะ สังเกตได้ว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่เนี่ยที่ใส่ไปเนี่ยมันจะไม่บวมดันจอออกมานะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในเนี่ยมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ ส่วนอันนี้นะคะ เซลล์มันเสื่อม สภาพมันก็จะบวมๆมีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปนะคะก็จะสามารถใส่จอกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ แล้วก็จะสามารถใช้งานได้นานขึ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ เป็นแบตของ iPhone แปด Plus นะคะ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่สนใจเป็นแบตเตอรี่นะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ